กับกรณีของคนมือบอนน้องเอ๋นะคะ
ค่ะ
ไปเขียนกลอนบอกรักแล้วก็วาดภาพ
ค่ะ
ที่บริเวณประตูผาลำปางนะคะ ก็ทำให้เลอะเทอะแล้วก็เสื่อมคุณค่ากันไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ทางด้านของสำนักศิลปากรที่ 7 จังหวัดน่านเนี่ยค่ะเขาเตรียมล่าตัวมาเลยทีเดียวนะ
ไม่น่าเชื่อว่าพฤติกรรมแบบนี้ยังมีอยู่นะเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะยังมีอยู่
ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ แล้วทุกวันนี้ก็มีโซเชียลใช่ไหมมันก็เผยแพร่แล้วก็ไปได้ไกลนะคะ
ค่ะ ใช่
ก็เลยทำให้ทางด้านของนายไกรศิลป์อุ่นใจจินค่ะ นักโบราณคดีชำนาญการพิเศษ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 7 จังหวัดน่าน ออกมาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะว่าหลังจากที่อธิบดีกรมศิลปากรเนี่ยได้เดินทางมาดูความเสียหายภาพเขียนสีประตูผาที่ลำปางนะคะในอำเภอแม่เมาะเนี่ยพร้อมกับมีการสั่งการให้เร่งดำเนินการแก้ไขและซ่อมแซมเพราะถือว่าเป็นการกระทบกับภาพเขียนสีและทำให้ภูมิทัศน์โบราณสถานนั้นเสื่อมค่าลงด้วยค่ะทางสำนักศิลปากรที่ 7 จังหวัดน่านซึ่งเป็นผู้ดูแลโบราณสถานในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือได้แก่ลำปางพะเยาแพร่และน่านจะเป็นผู้ดำเนินงานตามคำสั่งการของอธิบดีกรมศิลปากรนะคะซึ่งในเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องเร่งด่วนนะต้องดำเนินการเลยก็คือการลบรอยข้อความที่ถูกขีดเขียนลงไปซึ่งในส่วนที่เขียนลงในผาหินนั้นเนี่ยยังไม่กังวลมากนักแต่ว่าในจุดที่เขียนทับภาพเขียนสีโบราณเนี่ยน่าเป็นห่วง
อืม ค่ะ
นะจะต้องมีการศึกษาวิเคราะห์แล้วก็ประเมินการใช้วิธีการแล้วก็ใช้น้ำยาเคมีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยว่าอะไรจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็ไม่ไปทำลายสีโบราณเก่าเขาด้วยนะคะเพื่อที่จะลอกข้อความใหม่ออกไปแล้วก็เหลือสภาพของภาพเขียนสีโบราณที่ยังค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยแล้วก็
อืมค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็เตรียมขั้นตอนก่อนลงมือด้วย
ค่ะเห็นบอกว่าเรื่องต่อมาที่ต้องทำนะคะก็คือการเร่งติดป้ายเตือนเพื่อไม่เกิดการกระทำเลียนแบบนะคะอยากจะบอกว่าเชยสุดๆเผลอๆสาวที่เป็นคนเขาเรียกว่าต้นเรื่องที่ได้รับการบอกรักเนี่ย
ค่ะ
อาจจะได้รับความอับอายไปด้วยนะคะ
ลองยี้อ่ะ
นั่นน่ะสินะคะก็บอกว่าอันนี้รวมไปถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่สามารถจัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแล คนประเภทมือบอนแบบนี้ได้ตลอดเวลานะคะทั้งนี้ก็เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้คนมาขีดเขียนใดๆเพิ่มขึ้นอีกนะคะส่วนในเรื่องของรั้วกั้นนะคะก็อาจจะมีการใช้ลวดหนามวางกั้นเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้หน้าผาเกินไปซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะอันตรายแล้วคือมีภาพเขียนสีโบราณด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ารั้วกั้นอาจจะเป็นแบบสวยงามออกแบบให้เหมาะสมกับภูมิทัศน์บริเวณนี้ซึ่งทางกลุ่มงานสถาปัตยกรรมของทางศิลปากรเนี่ยจะเป็นผู้ออกแบบถึงจะเข้ามาดำเนินการได้นะคะ ค่ะ
ก็ดูกันแหละว่ารั้วจะออกมาสวยงามกลมกลืนนะคะกับภูมิทัศน์แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีข้อสั่งการของอธิบดีกรมศิลปากรด้วยนะคะที่จะให้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่เมาะเพื่อตามหาคนมือบอนที่เขียนข้อความเขียนกรอนบอกรักนี่แหละลงบนหน้าผาหินเนี่ยนะคะแล้วก็ระบุชื่อไว้ด้วยโดยมี
อืม ค่ะ
4-5 ชื่อ
อ้อ
โอ้กล้ามากเลย
ใช่
แต่น่าจะระบุที่อยู่ไว้ด้วยจะได้ตามตัวได้ถูกได้เร็ว
อืม นั่นสินะแนะนำให้ใช้เฟซบุ๊กนะคะคุณพี่คะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วคะคุณใช้หน้าผาเขียนเนี่ยไม่ไหวนะเออ
ค่ะซึ่งทางด้านของสำนักงานศิลปากรที่
ค่ะ
7 จังหวัดน่านเนี่ยค่ะเขาก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นำรายชื่อดังกล่าวไปตรวจสอบกับทางอำเภอนะคะเพื่อตรวจสอบที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์ว่าชื่อดังกล่าวเนี่ยมีตัวตนอยู่หรือไม่และมีที่อยู่อยู่ที่ใดจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าทางจังหวัดลำปางนั้นอาจจะไม่ได้สนใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เข้ามาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลอย่างจริงจังหลังจากที่มีหลายหน่วยงานเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาทั้งการปรับเรื่องของภูมิทัศน์และการสร้างทางเดินขึ้นไปสถานที่โบราณแห่งนี้นะคะถูกปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูแลเท่าไหร่นะคะดูอยู่ในพื้นที่ดูแลผืนป่าของค่ายฝึกรบพิเศษประตูผาอำเภอแม่เมาะนั่นเองแต่ว่าเจ้าหน้าที่และงบประมาณในการดูแลเนี่ยมีขีดจำกัดนะคะหรือหากจะโยนงานดูแลทั้งหมดมาให้สำนักศิลปากรที่ 7 น่านดูแลพื้นที่ทั้ง 4 จังหวัดแล้วเนี่ยก็ จะไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงก็บอกไว้อย่างนั้นนะคะก็เลยอยากให้ทุกฝ่ายในจังหวัดเนี่ยระดมพลังกันช่วยเหลือช่วยกันดูแลกันสักหน่อยนะคะเหมือนกับว่าภาพเขียนสีผาแต้มที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยที่ทางจังหวัดก็ให้ความสนใจแล้วก็หลายๆฝ่ายให้ความร่วมมือจนทุกวันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว
อืม